ครับแล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องหั่นผลหมาก ก็น่าจะเป็นหมากสดหมากแห้งแหละครับอันนี้ทดลองทำกันดูนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ย ไม่มีหมากลอง <laughs> เป็นคนกำแพงเพชรแต่อยากทำเครื่องผ่าหมากซะอย่างนั้นน่ะ ก็ยังตอนนี้ก็คือนะฮะ ตอนแรกว่าจะทำเตี้ยๆแต่นี่เราคนแก่เนาะนั่งทำเตี้ยๆมันก็ปวดขาปวดเอว ก็เลยต่อขาขึ้นมาขนาดนี้ใครอยากให้สูงก็เอาวาโต๊ะวางเทินเทินเทินมาอีกได้ครับนะ ส่วนตรงนี้ทำร่องยาวเอาไว้นะครับเผื่อว่า อันนี้คือว่าผมอันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็คือ เผื่อว่ามันมีหมากมาแล้วก็ดันคือเราไม่ต้องเอามือไปเสี่ยงไงไปเสี่ยงกับการโดนมีดบาดนะครับ เอาหมากเลียงเลียงเลียงดันไปดันไปดันไปกลิ้งไปในความคิดผมนะเออก็ประมาณเนี้ยครับผม อ่าเสร็จแล้วด้านล่างที่มันโล่งๆเนี่ยก็จะทำถาดเอียงๆครับแค่แค่เฉียงลงมาหมากหล่นซ้ายหล่นขวาก็ให้มันหล่นเฉียงลงไปด้านนี้ครับหล่นหล่นลงไปด้านเนี้ยตรงนี้ก็จะเป็นถาดรองเฉียงๆอย่างนี้ครับอันนี้คร่าวๆเนาะ ส่วนตรงนี้อ่ะวันนี้มันไม่มี ก็คือมันต้องเจาะรูไง เจาะรูเจาะรูอย่างเงี้ย คือถ้าเราออกเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดปัญหาขึ้นมามันก็ จะเป็นลำบากว่างั้นเถอะเราก็เลยคิดว่า เจาะใส่สลักดีกว่าครับก็เลยสลักมันยังอยู่ในเมืองอยู่ ก็เลยยังไม่ได้เจาะครับผม นะฮะ นะครับ ก็คือจะใส่เจาะรูแล้วก็ใส่สลักเจาะรูแต่ที่ขันโยกก็เจาะรูแล้วใส่สลักฮะ ส่วนตรงนี้เว้นไว้ทำไมครับตรงเนี้ยเผื่อว่าในอนาคตอยากจะใส่บูเล่ อยากจะใส่ไฟฟ้า ที่มันมีแรงบิดอะไรอย่างเงี้ยครับสักประมาณยี่สิบรอบต่อนาทีหรืออยากจะต่อเป็นไอ้มอเตอร์เกียร์เข้าทางด้านนี้อยากจะเพิ่มใบมีดตรงนี้ก็ซื้อบูชแบบนี้มากลึงบูชกลึงบูชมาใส่ได้มันก็สามารถเพิ่มใบมีดตรงกลางได้ครับมันก็จะป้อนในสองอันตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บมาอันนี้คือความคิดฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เสร็จแล้วรอแค่ รอแค่อ่า ไปเอาคือถ้าจะเจาะรูเนี่ยมันต้องมีสลักอยู่ในมือก่อนไง สลักเมื่อมันสลักมันขนาดนี้ที่จะตีเข้าไปตอกเข้าไปเราก็จะได้เจาะรูให้มันพอดีส่วนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับขนาดกระดาษยังขาดนะครับความคมเพราะฉะนั้นหมากไม่ต้องห่วงหนาสองมิลนะครับ ใบมีดนี่หนาสองมิลนะครับแข็งปอกนะ ฮะอันนี้ก็คือ นะครับอันนี้ถ้าเราใส่บูทซะแล้วเนี่ยใส่บูทเข้าไปมันก็จะเวลามีปัญหาเรายังถอดออกมาได้ไง อันนี้ก็เหมือนกันครับเมื่อใส่บูทตีที่จริงผมเจาะแล้ว นะฮะเจาะแล้วแต่ไม่รอด <laughs> คือมันมีแต่สว่านมือไงอ่าเล็กๆดอกเล็กๆมันต้องบูทมันต้องใหญ่กว่านี้ครับไม่งั้นเวลาเรากดเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่มันจะสลักมันจะต้องใหญ่หน่อยนึงครับโอเค นะ ถ้าเราจะใส่มอเตอร์ก็เอามาเอาผู้เล่คล้องตรงนี้ได้ นะครับหรือคล้องตรงนี้ก็ได้คือผมเผื่อไว้แล้วไง ผมเผื่อไว้ละเผื่อในอนาคตอยากจะนั่นแต่ตรงนี้จะต้องปล่อยโล่งๆอย่างนี้แหละครับทำความสะอาดได้เรายิ่งไปปิดเยอะมันก็ยิ่งทำความสะอาดลำบากเนาะ อ่านี่เวลาเราเราหั่นปุ๊บหั่นปุ๊บเปลือกหมากหล่นทางนี้บ้างหล่นทางนี้บ้างมันก็ไปได้ทั้งคู่ก็เลยต้องเว้นช่องไว้ ไม่มีหมากแล้วครับเอาลูกมะนาวมาแทน <laughs> เห็นนะ เอาลูกมะนาวมาลองก็ไม่รู้ว่ามันน่าจะพอๆกับลูกหมากแล้วมั้งผมว่าอย่างนั้นนะเนาะ <laughs> ที่จริงแล้วเนี่ยทำให้มันเตะอัตโนมัติเข้าไปได้นะครับเนี่ยทำให้มันเตะเข้าไปได้ ก็คือเพิ่มเพิ่มเอาเพิ่มเพลาข้างล่างครับ เวลาเรายกปุ๊บให้มันเตะกระเดื่องอันนึงมันก็สามารถเลื่อนเข้าอัตโนมัติเองได้ละ แต่มันก็ยิ่งทำมันก็ยิ่งเพิ่มต้นทุนครับ แต่ในอนาคตไม่แน่ถ้ามันเป็นมอเตอร์เนี่ยแล้วต่อเพลาเข้ามามันจะต๊อก ต๊อก ต๊อกตามจังหวะที่เราตั้งได้ ครับก็ไม่ได้คิดชาวสวนครับแต่คิดว่าทำได้ไง อ่าอันนี้ ก็ดูแข็งแรงแน่นหนาดีนะครับใช้เหล็กไปเยอะเหมือนกัน คืออุปกรณ์เครื่องทรงมันเยอะไงบูทมั่งตุ๊กตามั่งสลักมั่งแกนเพลามั่งมันดูเหมือน ไม่น่าจะแพงแต่ทำไปแล้วก็เออหลายตังค์เหมือนกัน <laughs> อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็คือรอแค่ตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องไปซื้อสลักมาก่อนว่ามันจะใช้ขนาดไหนต้องหิ้วไปด้วยไง ก็ถึงจะมาเจาะได้แล้วก็ตีมันเข้าไปพอตีมันเข้าไปปุ๊บ มันก็สามารถที่จะ ออกคันโยกใส่เข้าไปได้ละ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะมันต้องมันต้องใส่คันโยกใส่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ถึงจะเจาะ เนี่ยไงฮะอ่า นะครับมันจะ ถ้ามันเอียงเราก็ปรับได้เพราะว่ามันสามารถขยับได้ไง เนี่ย เนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกไง ยังไม่ได้ล็อกตุ๊กตา แต่คมแน่ครับเพราะทำคมกริบเลยครับ มะนาวนี่ก็ตัดขาดสบายเลยนะมะนาวเนี่ย นะ นะครับเป็นคมคมมากแล้วก็แข็ง ครับอันนี้ซื้อมาใหม่ๆแล้วมาตัดเอา <laughs> อ่ะลองดูฮะมันก็น่าจะเป็นเครื่องตัดหมากได้เนาะ นั่งเนี่ยนั่งสบายๆแบบนี้ครับนั่งนั่งนั่งบนอยู่บนโต๊ะ จริงๆถ้าตรงเนี้ยตรงถ้าตรงนี้มันเป็นถาดถาดสำหรับหมากดิบที่เราจะจะเอาวางไว้นะตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็คอยเขี่ยเข้าก็ได้ครับแต่มันก็จะเปลืองไปอีกเนาะ เอาหมากดิบมาเทใส่เรียกว่าถาดรองเลยหมุนตัดไปก็เขี่ยไปตัดไปก็เขี่ยไปมันแล้วแต่เราเนาะเนี่ยต่อออกมาอีกสักหน่อยนึงเอาหมากดิบวางข้างบนไอ้ข้างล่างเขี่ยลงไปลงไปข้างเราก็เขี่ยเข้ามาตัดแล้วก็เขี่ยเข้ามาตัดแล้วก็เขี่ยเข้ามา มันก็น่าจะสะดวกสบายกว่าที่เขาทำขายโดยทั่วไป ผมเห็นแล้วทำขายมาตั้งกับพื้นไง ปวดหลังครับ อันนี้อยากจะให้มันสูงมาสักหน่อยเราจะได้ทำงานสบายๆก็ลองดูครับใช้เหล็กเยอะอยู่เหมือนกันครับเหล็กเป็นเส้นเลย เหล็กอยู่นี่แพงเหล็กคือเหล็กเนี่ยมันมันเล็กก็ไม่ได้ไงมันต้องเอาหนาเอาใหญ่นะหนาปึกเลยถ้าเราจะไปประหยัดเหล็กเอาเหล็กบางๆเดี๋ยวมันก็อ่อนไงช่วงเรากดอ่ะเพราะฉะนั้นก็เอาเหล็กหนาซะ ฮะก็ลองลอง ว่าใครที่ทำสวนหมากก็ลองลองวิจะวิพากษ์วิจารณ์กันดูนะครับเพราะผมไม่มี ไม่มีหมากแม้แต่ลูกเดียวเลย <laughs> ก็ได้แต่เอาลูกมะนาวนะมาวัดครับเออว่ามะนาวมันสูงขนาดนี้ ส่วนตรงนี้ที่ทำมุมๆเอาไว้เนี่ยให้มันเจาะเลยไง สมมติว่าหมากอยู่ตรงเนี้ยมันจะนะฮะมันจะเจาะอยู่เลยเรียกว่าไม่ให้หมากกลิ้งพอหมากไม่กลิ้งพอกดไปปุ๊บมันก็จะเป็นทุมุมทะแยง นะ ก็คิดว่าน่าจะทำได้ให้หน้าหมากมันออกมาสวยๆได้ครับ เนาะ ส่วนใครที่ทำสวนหมากจริงๆหรือปลูกหมากก็ลองวิพากษ์วิจารณ์กันดูนะครับว่ามันจะไปยังไง เพราะว่าอันนี้ทำตามความคิดเลยครับไม่มีต้นแบบไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ทุกอย่างซื้อมาหมด <laughs> อ่ะโอเคครับขอคำวิจารณ์สำหรับคนที่ปลูกหมากด้วยนะครับว่ามันจะไปได้หรือเปล่า สวัสดีครับ